สวัสดีทุกคนก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปกินปิ้งย่างไส้กรอกที่ประเทศฟินแลนด์กันค่ะทุกคน วันนี้หลังเลิกเรียนนะคะ แม่น้องตูลี่ก็ดูท่าจะเห็นน้องตูลี่ติดโทรศัพท์มากเกินไปนะคะ วันนี้แม่น้องตูลี่ก็เลยชวนน้องมาที่ตลาดนะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้ไหมหรือว่าอันไหน
Mä olisin nukkunut.
เรามีไส้กรอกแล้วแต่เรายังขาดมัสเมลโล่เนาะน้องตูลี่ก็เลยขอร้องให้คุณแม่มาพามาซื้อที่ตลาด ทุกคนจะบอกว่าที่ประเทศฟินแลนด์นั้น
Äiti mennään nyt.
<laughs> ไม่ อ่ะไม่รู้ว่าคนที่นี่เขาเขาหนาวหรือเขาอะไรนะคะ ทุกคนเขาชอบกินลูกอมกัน ชอบอย่างแรงนะคะ แล้วในห้างเนี่ยก็จะมีวางขายแบบเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวแวะมาฝั่งนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือลูกอมคละแบบคละสีนะคะ ทุกคนชั่งกิโลขายนะคะ ตักตักใส่แล้วก็เอาไปชั่งน้ำหนักแล้วก็จะชอบสีไหนรสไหนก็ราคาเท่ากันค่ะ เลือกได้เลย เอาไปชั่งกิโล แล้วกิโลหนึ่งแพงมากนะทุกคน เนี่ยค่ะ กิโลละเกือบสิบยูโรนะคะ ตีเป็นเงินไทยตอนนี้กิโลละสามร้อยห้าสิบสามร้อยหกสิบนะคะ ไปกันเลยค่ะ เราไปจ่ายตังค์เนาะ เอามา
Lue tuote tai valitse näytöllä olevista vaihtoehdoista.
อือฮึ จ่ายเลยนะคะ
Lue S-etukortti. Jos sinulla ei ole S-etukorttia, paina Ei S-etukorttia näppäintä. Seuraa kortin lukijan ohjeita. Kiitos käynnistä ja tervetuloa uudelleen.
เอาตัง มาลูกนอนนี่นอนนี่อุ้ยทำไมกล้องมืด ไปกันค่ะทุกคน ได้ของครบแล้ว แดดเปรี้ยงนะคะ วันนี้คนออกมาเดินเล่นกันเยอะเลยนะคะ โอ้โห อากาศดีเนาะ สวยงามมาก พระอาทิตย์จะตกดินช่วงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบห้าโมงเย็นนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะขยับเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งน่าจะเป็นต้นเดือนช่วงมีนาเนี่ยก็เริ่มเริ่มสว่างแล้วค่ะทุกคน เริ่มเริ่มไม่ค่อยหนาวแล้ว สำหรับป้าย มีป้ายห้ามด้วยนะเผื่อบางคนแบบคนที่นี่ก็ชอบเลี้ยงหมานะคะทุกคน ร้อยละ ร้อยละ <laughs> ร้อยละเกือบครึ่งเลยนะคะ หลายๆครอบครัวเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมีสัตว์เลี้ยง น้ำที่เห็นอยู่เบื้องหน้านั้นก็เป็นทะเลสาบของประจำเมืองที่เราอยู่นะคะ แล้วตอนนี้มันก็กลายเป็นน้ำแข็งนะคะทุกคน เราก็จะเห็นแบบเงาเงาเลือนๆจางๆนะคะ ป่ะเดี๋ยวพาไปพาไป เคาะดูน้ำแข็งหน่อยว่ามันแข็งขนาดไหนเนาะ ถ้าเดินเนี่ยก็ลื่นเลยนะทุกคน ลื่นเลยนะ อย่าเสี่ยง เสี่ยงไหม อืม แข็ง อะไรลูก อยู่ โอ้ย ก็คลื่นซัดมาถึงตรงนี้แล้วก็แข็งโป๊กอยู่ตรงนี้เลยนะคะเนี่ย ตามชายหาดเลยเนี่ย <laughs> แข็งโป๊กนะคะ ตุลี่น้ำมันแข็งอะเดินระวังนะลูก ระวังลื่นนะ เนี่ย โอ้โห เสียงเหมือนจะแตก อุ้ย เสียงอะไร หนาวไหมคะ กระท่อมหน้าหลังที่เพื่อนๆเห็นนี้ก็จะเป็นกระท่อมปิ้งย่างนะคะ ที่อยู่ติดทางเลยค่ะทุกคน รถวิ่งผ่านนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลสาบที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้เนาะ ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยก็จะมีคนมาว่ายน้ำ มาปิ้งย่างนะคะ มาคนที่เขาปั่นจักรยานกันมาเป็นแก๊งๆก็จะมาทำกิจกรรมที่นี่นะคะ มืดเลย ถอดแว่นก่อน <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาก่อไฟกันค่ะ ใช้เวลาก่อไฟนานพอสมควรนะคะ ทุกคนเมื่อกี้เนาะ ไฟก็เรามาแบบไม่มีไม่มีหนังสือพิมพ์ไม่มีอุปกรณ์อะไรนะคะ แต่ยังโชคดีที่มีฟืนแล้วก็มีอุปกรณ์ในการปิ้งให้เราหลายอย่างเลยทุกคน แต่มันก็จะเลอะไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใช้แบบใช้ไม้ปิ้งสูตรสำหรับธรรมชาตินะคะ <laughs> ไม้ปิ้งที่นี่แบบนี้เลยค่ะทุกคน เป็นไม้ที่เขาเหลาให้แหลมๆแล้วก็ใส่เสียบเข้าไปในไส้กรอกนะคะ โอ้ยดีใจไฟติดแล้ว ไม่เล่นลูก <coughs> ไม่เล่นไม่เล่น เห็นไหม ไฟติดแล้ว อืม ควันขโมงเลยนะคะ เดี๋ยวไส้กรอกของเรากำลังจะเข้าเตาแล้วค่ะ เราจะรอให้ไฟมันมอดก่อนเนาะ เป็นไส้กรอกลมควันก่อนไปเลย น้องตูลี่ก็กินมาร์ชเมลโล่ตอนนี้ ได้ไหม ตู
Äiti, onko tää kuuma?
ไหนดูดูไหนจับดูสิ ไม่ไม่หนาวไม่ร้อนหรอกกินได้ อืม มืดแล้วทุกคน ไส้กรอกยังไม่ทันได้ปิ้งเลยนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ เราก็มองเห็นแสงไฟ ที่เราก่อไว้นะคะทุกคน ใกล้จะมืดแล้วค่ะ ไส้กรอกของเราก็ยังไม่ได้เอาลงย่างนะคะ ก็ถือว่าพาน้องตูลี่นะคะ มาเดินเล่นมาสูดบรรยากาศบริสุทธิ์ที่ริมทะเลสาบ เนื่องจากถ้าอยู่แต่ในบ้านถ้าคุณแม่ไม่หากิจกรรมให้ทำหรือไม่น้องไม่ยังไม่ได้ทำการบ้านเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะจับแต่โทรศัพท์เนาะ เป็นยังไงอะลูก สุกหรือยัง หึ
Ei.
ยังไม่สุก โอ้ย
Ei vielä.
โอ้ย นั่งด้วย
Ei vielä.
ยังไม่สุก
Hikoilee.
ทำไมอะลูก
Mun makkara hikoilee.
อื ม
Siitä tulee vettä.
สุกแล้วของตูลี่สุกแล้วออกได้แล้วลูกไป อืม ไปนั่งกินทีนี้ ตูลี่บอกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆใช่ไหมคะ ทำไมลูกตูลี่ชอบไหม พูดภาษาไทยไหมคะ ตูลี่ชอบไหมลูก
Mitä? <clears throat>
ตูลี่ชอบไหมวันนี้
Joo.
อืมตูลี่ชอบ อืม หนาวไหมคะ
No.
หนาวค่ะ หนาวมากไหม
พูดไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ อืม
<clears throat>
ไม่รู้กินไส้กรอกอร่อยไหมคะ กินหรือยัง
ไม่
กินดูสิลูก อืม พยายามที่จะฝึกพูดภาษาไทยกับน้องตูลี่นะคะทุกคน แต่ด้วย เนื่องจากที่เราพูดภาษาไทยไปปุ๊บ น้องฟังออกแหละ แต่เขาตอบมาเป็นภาษาฟิน ซึ่งคำตอบที่เขาพูดมานั้นก็ คือเขาเข้าใจว่าเราถามอะไรแล้วเขาก็ตอบได้ถูกนะคะ แต่ตอนนี้คือน้องเนี่ยยังไม่กล้าที่จะออกเสียงพูดภาษาไทยเท่าไหร่ แต่คุณแม่ก็จะพยายามพูดคือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ เกือบทุกวันนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆ คำศัพท์หรือว่าประโยคต่างๆเนี่ยแม่ก็จะพูดตั้งแต่ตื่นเช้าจนกระทั่งเข้านอน พยายามพูดให้เยอะที่สุดจน จน เอาจริงคือจนตอนนี้แม่พูดภาษาฟินไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือภาษาที่เราเป็นภาษาที่สามเนาะ ภาษาฟิน ภาษาแม่ภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษ แล้วเราก็มาเรียนภาษาฟินต่อ แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับไปพูดภาษาไทยโดยที่ไม่ได้พูดภาษาฟินเลยนะคะ ใน ในบ้าน แต่ในที่ทำงานก็พูดบ้างนิดนึง ก็เลยทำให้เราเหมือนกับว่าเริ่ม เริ่มสับสนในทางภาษาแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามีงานทำแล้วนะคะ ภาษาฟินเราก็แอบเรียนรู้ไปเรื่อยๆไป แต่สำหรับลูกเราอยากให้ลูกพูดภาษาไทยได้นะ เราไม่รู้ว่ามันจะสายเกินไปหรือเปล่าที่เราจะมาพูดภาษาไทยกับลูกในตอนที่ลูกเจ็ดขวบเนี่ย แต่ก็จะพยายามให้ดีที่สุด ก็เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะ ว่าผ่านไปหนึ่งปีแล้วน้องตูลี่สามารถพูดภาษาไทยได้บ้างหรือเปล่าเนาะ อีกปีหน้านะคะทุกคนกว่าจะได้ทำคลิป <laughs> พูดภาษาไทยเนาะ อร่อยไหมคะ
อืม
พูดว่ายังไงอะลูกถ้าอร่อย
อร่อย
อร่อยค่ะ ถ้าเป็นคนไทยผู้หญิงเขาจะพูดอร่อยค่ะ ทุกคนอร่อย อร่อยค่ะ อืม เดี๋ยวถ่ายกล้อง กล้องหลังให้ดู เป็นไงบ้างทุกคน วิวคือแบบ อื้อหือ นี่กอง กองไฟของ ของเรานะคะ โอ้ย ผู้บ่าวผู้สาวมาเดทกันนี่คงแบบ อื้อหือ โรแมนติกมากเลย แต่มันจะไม่โรแมนติกก็คือมันจะหนาวไปนิดหนึ่งนะคะ กลับบ้านกัน เราอยู่ที่นี่กันเกือบสองชั่วโมงนะคะทุกคน นี่ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะไปตุลี่ไปลูกปะ เปิดไฟฉายลูกปะ ไม่นาน ก็ทางใหญ่ก็อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน มันก็ไม่ได้น่ากลัวค่ะ มีห้องน้ำด้วยนะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำบ้านหลังเล็กๆที่เพื่อนๆเห็นด้านหน้าเนี่ยค่ะ เป็นห้องสี่เหลี่ยม ถ้าใครปวดฉี่นะคะ ปวดหนักปวดเบาก็แวะมาเข้าตรงนี้ได้ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าห้องน้ำจะเป็นแบบ ส้วมหลุมบ้านเรานะคะทุกคน ส้วมหลุมนะ ส้วมหลุมก็คือเวลาเราทำธุระเสร็จเนี่ยเราก็ เอาแกลบกลบเข้าไปนะคะ โยนลงไปที่นี่ยังมีอยู่นะคะ หุยบรรยากาศสวยไหมตู ดูดวงดาวเห็นดาวไหมคะ สวยมากสำหรับคลิปนี้พวกเราตูลี่แล้วก็คุณแม่ขอตัวลาไปก่อน ตูลี่บ๊ายบายทุกคนก่อนลูก
Moikka!
มอยมอยบ๊ายบาย ขอบคุณนะ คะ
Bye bye.